รายงานผลการปฏิบัติงาน ประกอบการประเมินคัดเลือก สกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลฮางโฮง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทั้ง 3 ท่าน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ข้อมูลทั่วไปของสกร.ระดับตำบลฮางโฮง สถานที่ตั้ง สกร.ระดับตำบลฮางโฮง ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านนาดอกไม้ ตำบลฮางโฮง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร รหัสไปรษณีย์ 47000 โดยหัวหน้าครูกศน.ตำบล นางสาวจามจุรี ตุพิลา ด้านวิชาการ จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ด้านวิชาการข้อที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ด้านวิชาการข้อที่ 3 จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูสกร.ตำบลฮางโฮง มีจำนวนผู้เรียนเป็นไปตามที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด ด้านวิชาการข้อที่ 4 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลฮางโฮง มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักศึกษา สกร.ระดับตำบลฮางโฮง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกหลังการสอน และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน ด้านวิชาการข้อที่ 5 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนผู้คาดว่าจะจบที่ลงทะเบียนต่อเนื่องทั้ง 4 ภาคเรียน ด้านวิชาการข้อที่ 6 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคของสกร.ระดับตำบลฮางโฮง คิดเป็นร้อยละ 85.17 ด้านวิชาการข้อที่ 7 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับ เฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมินมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 55 ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของศกร.ตำบลฮางโฮง ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ อาคารมีความมั่นคง ปลอดภัย มีการจัดมุมหนังสือ ส่งเสริมการอ่าน สภาพแวดล้อมสะอาด มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ ศกร.ตำบลฮางโฮง มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่นและมีการปฏิบัติที่ดี รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต